ไปจะเป็นการดำเนินการตามขั้นตอนที่4นะครับก็คือขั้นตอนของการ วิเคราะห์ปัญหาหมู่บ้านนะครับว่าบ้านโคกยางของเรานั้นสภาพปัญหาในหมู่บ้าน มีอะไรบ้าง ปัญหานี้ปัญหาทุกเรื่องเลยไม่เฉพาะที่เกี่ยวข้องกับยาเสพติดหรืออาชญากรรม ไม่เกี่ยวข้องกับตำรวจก็ได้ เกี่ยวข้องกับอบต.น้ำไม่ไหลไฟไม่สว่างเสนอได้หมดนะครับโอ้ยเมื่อวาน ตะโกสิงห์ นี่เขารอนะเขาถนนพังหมดแล้วนะรับไปรับปัญหาไปเดี๋ยวไปเสนอนายกอบต.นะครับ ไม่เป็นไรก็ประสูเข้าแขนซ่อมได้ นะครับปัญหาทุกเรื่องเลยก็เดี๋ยว ขออนุญาตครับปัญหาอันดับที่1เลยครับ ปัญหาอะไรครับในหมู่บ้านเรา ยาเสพติดเขียนยาเสพติดนะครับ เราเสนอมาก่อนเดี๋ยวเราจะมาโหวตว่าปัญหาไหนที่เราจะ ควรจะใช้มาตรการเร่งด่วนก่อนแต่ปัญหาทุกเรื่องก็ทำไปพร้อมกันนั่นเอง ยาเสพติดมีปัญหาอะไรไหมในหมู่บ้านเราที่ไม่เคยได้รับการแก้ไขคาราคาซังอยู่ รถเสียงดังนะวัยรุ่น ขับรถเสียงดังเรามีมาตรการในการป้องกันแก้ไขอยู่แล้ว นะครับ ส่วนมากจะเป็นทุกที่นะครับ นานๆจะมีสักทีหนึ่งแต่ถ้าเรารู้ตัวเราก็ไปกดดันได้ ไปใช้มาตรการทางกฎหมายนะครับ ปัญหาที่3มีไหมครับ พี่น้องช่วยกันเสนอครับนึก มีปัญหาตัวเองอ๋อ ที่เราไม่เคยนายกไม่เคยมาดูมาแลหรืออะไร เสนอมาได้เราจะไปประสานนายกต่อ หน่วยงานท้องถิ่นก็ได้ หรือ ไอ้ภัยแล้งนี่ขาดน้ำไหมครับช่วงหน้าแล้ง
น้ำท่วมครับ
น้ำพอไหม
ทุกอย่าง
ตะวินตึกจวน น้ำท่วม แสดงว่าน้ำ บ่อโบโฮเฮเนาะ
ครับผม แต่เป็นเยอะครับ
มีอีกไหมครับนอกจาก ปัญหาลักเล็กขโมยน้อยมีไหมพวกวัยรุ่นขโมยไก่ขโมยอะไรมีไหม
ไม่มีครับ
ไม่มีเนาะ ไม่ค่อยมี ปัญหาอะไร ไอ้เมื่อวาน ตะโกสิงห์มี ปัญหาเล็กขโมยน้อยโลดมันตัวก็คือขโมยไก่ไก่ชน มีอะไรไหม วัยรุ่นมั่วสุมตามจับกลุ่มต่างๆมีไหม ในสถานที่สาธารณะ เนี่ยแต่นี้เคยมีวัยรุ่นมามั่วสุมกินเหล้ากินอะไร ไม่ค่อยมีเนาะต้องมีตะวินมีตะวินจัดการก่อนเลย มีแต่ตะวิน หัวหน้าตำรวจชุมชน ไม่มี มั่นใจได้ ผู้กองหมินนี่ของแท้เลย นะครับเอาอยู่ มีอะไรอีกไหมครับ อ๋อปัญหาเล็กขโมยน้อยในหมู่บ้านเนาะ หายบ่อยใส่ เอาใส่ไป ปัญหาลักเล็กขโมยน้อย บางทีก็เศรษฐกิจไม่ค่อยดีนะบางทีก็ลูกหลานเนี่ยขโมยนั่นน่ะ
ผมมีแต่ขโมยน้ำมันหมูเลย
<laughs> มีปัญหาอะไรอีกไหมครับ ช่วยกันคิดสิเรื่องปัญหาตัวเองครับ
เยอะเลย
ถ้าไม่มีก็ จะได้โหวต ใครคิดว่าปัญหายาเสพติดเป็นปัญหาอันดับหนึ่งที่ต้องเร่งด่วนครับยกมือทั้งหมดยกมือนับก่อนนะ นับได้เท่าไหร่
เดี๋ยวจะเอาภูมิใจไทย
ใส่เลขหนึ่งเลขหนึ่งปัญหายาเสพติดแล้วตรงนี้ใส่ตัวเลขรวมตรงนี้ใส่ขีดทีละอัน
เนี่ย มีอย่างเดียวที่ไทย
ยาเสพติดเป็นปัญหาที่ทุกหมู่บ้านต้องมี เพราะอะไรเพราะว่า ผู้เสพเขาให้ถือว่าเป็นผู้ป่วย มันไม่กลัวโทษไม่มีโทษนะ ไม่รู้จะทำยังไงก็เราก็มีแต่ ค้นหาผู้เสพมาบำบัดไปแล้วกัน นะครับให้โอกาสครับ กลับตัวกลับใจ ถ้าเมื่อกลับไม่ได้ก็ใช้มาตรการทางกฎหมายก็มีอยู่ นะครับ รถส่งเสียงดัง กับปัญหาเล็กขโมยน้อยก็น่าจะลดหลั่นกันลงมาเนาะแต่ทุกปัญหาทุกเรื่องก็จะได้รับการแก้ไขทั้งหมดนั่นแหละ ส่งเสียงดังกี่คนครับที่เจอปัญหาครับยกมือ
ยกเลยยกหมด ลืมเลย
ใครที่โดนประจำอ่ะ ไอ้คนที่ไม่โดนอย่าเพิ่ง ที่
หรือ
ไอ้ ที่โดนประจำอ่ะเพราะผมจะเข้าไปหาข่าวกับพวกท่านว่าบ้านไหนมันช่วยบอก
หรือหมดนี่โดยหนึ่ง
อะไรก็ได้
อย่างนี้
เดี๋ยวนี้ลดลงแล้วนะครับเพราะว่าจราจรนี่ถ้าเข้าไปแถว ตะโกไปดิจราจรยึดหมดรถเสียงดังยึด ไม่ค่อยมีแล้วยึดหมดเลย
โมโรตลอด ที่
ไม่เป็นไรถ้าจะมีก็ต้องยึดต่อไปเนาะ ต่อไปปัญหาลักเล็กขโมยน้อยในชุมชน
มันเต็มตัวจ้ะ
ใครที่โดนยกมือใครที่โดนขโมยยกมือเอาหนึ่งคนมา
เ
ไม่เป็นไร ปัญหาหมดนะครับเดี๋ยวต้อง อ้าวทีนี้ เราก็ได้ ปัญหาแล้วนะครับว่าตามนี้เดี๋ยวเรียนขออนุญาตเรียนเชิญท่านผู้กำกับการนะครับมาวิเคราะห์ปัญหา ว่าเราควรจะดำเนินการ
นี่ครับ
ในขั้นตอนต่อไป
ครับก็เท่าที่ทราบปัญหานะครับปัญหาของบ้านโคกยางเราครับหมู่ 6นะครับอีสานเขต ส่วนใหญ่ปัญหาเหมือนกันหมดเลยก็คือปัญหายาเสพติดอันดับแรกครับซึ่งตรงนี้ปัญหาตรงนี้ที่ว่าครับตอนนี้ก็คือ เราจะทำยังไงก็ได้ที่ว่า ให้คนเสพยาเลิกเสพยาได้นะครับ ทั้งนั้นทั้งนี้คือ ก็ต้องอาศัยพ่อแม่พี่น้องหรือผู้นำชุมชนนะครับตอนนี้เหมือนถ้าน้องจับแจ้งมานะครับผู้ป่วย ผู้เสพคือผู้ป่วยนะครับ ถ้ามีปัญหาตรงนี้เข้ามานะครับเดี๋ยวเราจะสแกนนะครับโดยหัวหน้าชุดคือท่านผู้กองนุกูลนะครับสแกนเข้ามาอาจจะส่งข้อมูลมาให้ครับเราก็จะเอาเด็กพวกนี้มาตรวจว่าทุก ตอนนี้โครงการของผมนโยบายผมคือให้ตรวจทุกอาทิตย์คือ7 วันตรวจเลยสมัยก่อนคือตรวจเดือนละครั้ง เดือนละครั้งเราจะไม่เจอแต่ถ้าตรวจทุกอาทิตย์ตรวจทุกอาทิตย์7 วันตรวจ ก็ถ้าคุณยังช้าอยู่ยังไงก็เจอนะครับ ถ้าเจอแล้วทำไงก็ลองมาคุยกันว่าเราจะแก้ไขปัญหากันยังไงนะครับคือเอามาบำบัดเอามาให้อยู่กับตำรวจหรืออาจจะ เอาไปนั่งรถออกตรวจกับตำรวจไปหรืออาจจะมีกิจกรรมครับซึ่งเรามีโครงการอยู่แล้วครับโครงการตอนนี้คือเป็นชุมชนยั่งยืนครับของโครงการของผบ.ตร.นะครับซึ่ง นโยบายตรงกับของ ยุทธศาสตร์ชาตินะครับก็คือ จะมีการ มีโครงการ อยู่3 เดือนตำรวจจะมาคุกคีแล้วเอาพวกที่เสพยา มาบำบัดมาให้ความรู้หรือมาตรวจมาเอาพระมาเทศ เอานักดนตรีมารำทำเพลงให้ฟังหรือพวกประกอบอาชีพให้นะครับตรงนี้ถ้าของเรามันรุนแรงขนาดไหนนะครับเดี๋ยวต้องเอ็กซเรย์กันอีกทีหนึ่งเราก็จะใช้มาตรการนั้นคือเราจะเอาของชุมชนยั่งยืนอาจจะมาลงบ้านโคกยางเราก็ได้นะครับตรงนี้นะครับ ซึ่งมันมีแล้วที่เห็นนะครับคือโซน ไอ้ข้างที่หนองบัวลำพูครับตอนนี้เขาใช้โครงการชุมชนยั่งยืนที่เข้าไปครับที่ว่า ไปยิงเด็ก ตายเยอะๆนะครับเพราะว่าโครงการครับเพราะโครงการนี้เขาใช้ที่ โรงพักชนบทขอนแก่น นะครับคนเสพยาไปบวช บวชไม่สึกเลยกราบเท้ากราบพ่อแม่นะครับเขาทำแต่ต้องทำจากเท่านั้นเท่านี้ก็ต้องได้รับความร่วมมือจาก ผู้นำชุมชนนะครับตรงนี้ทำไมผู้กำกับถึงบอกว่าทำไมเราต้องตรวจทุกอาทิตย์ เพราะว่าถ้าว่าเดือนหนึ่งผ่านไปเขารู้ว่าเราจะตรวจช่วงไหนช่วงนั้นก็ไม่เสพเพราะว่าหลักการเสพยาเสพติดจะ ยืนยันได้ก็ประมาณอยู่7 วันนะครับถ้า7 วันครบ7 วันเราตรวจยังไงเขาก็จะไม่กล้าเสพยานะครับจะให้ยาหมดไปไหมผมว่ายากแต่เพียงแต่ว่าเราจะมาคุยกันยังไงว่า ให้เขาเลิก เสพยาเสพติดนะครับก็เหมือนที่ คนสูบบุหรี่พูดง่ายๆนะครับเมื่อก่อนบุหรี่เห็นไหมสูบไปบุหรี่ก็ ไม่ธรรมดาซองหนึ่งก็ประมาณ70-80 บาทนะครับบางที่ยี่ห้อดังๆก็100 กว่าบาทนะครับ ถ้าคำนวณก็ถือว่าสองซองเกือบ300นี่นะครับสมัยก่อนผมก็สูบเยอะแต่ผมก็หยุดเองครับผมก็เลิกสูบนะครับตัวนี้มันก็คล้ายๆยาเสพติด